ไอ้ทนายเนี่ยไอ้ทนายหัวโล้นอะ ร้อนเงินมาก ไปขอจะหลอกยืมเงินเขาหลอกขายของให้เขา60,000เขาเคยให้มาแล้วอยากเห็นหลักฐานนะแต่โชว์ไม่ได้ไง เชื่อตอนนี้น่ากลัวมากป้าส้มก็ระวังไว้ คือเราจะจัดแต่ไอ้บูมอะไรพวกเนี้ยไอ้วีออสก็รับจ้างด่าหยาถึงไหมตอนเนี้ย ดูคลิปนี้สินาทีที่36แล้วอีรองมันเข้ามาพิมพ์อ่ะ อีนี่ก็ตอแหลเจอหน้าหยาดนะโอ้ยเลี้ยงเบียร์หน่อยเราไม่มีอะไรกันนะเธอแล้วตอนนี้ไปปกป้องอีลาเต้ ว่าเลยบอกมึงมาขอเบอร์เลขามึงจะมาหลอกแดกอีนี่ไว้ใจไม่ได้ แดกทั้งไอ้บูมแดกทั้งอีลาเต้จะมาสนิทกับเราจะมาขอไลน์ผสม ไอ้หลอกแดกกันนาทีมาตั้งนานอีแก่เนี่ยพวกเฮียนี่คอมมิวนิสต์คบไม่ได้ ผสมอยากถึงบอกไงตอนนี้ อย่างไอ้สมเกียรติไม่น่าเชื่อมันหลอกมาหลายคนแล้ว ตอนนี้เรื่องคดีเหมือนกันมันถึงกันอยากออกไง อยากบอกบ้านเลยอยากรู้อะไรเยอะในแถวนี้เนี่ย เราทำแต่คอนเทนต์เราดีที่สุดผสม
ใช่ค่ะ ก็มันเปลี่ยนชื่อเป็นนี่ไง อีนี่มันเปลี่ยนชื่อหลังจากที่มันเลิกส่งให้เราอะคนเดียวกันค่ะ มันไปเข้าข้างอีหนูนา ตอนนี้มันไปกลับไปหาไอ้บูม นี่แหละค่ะ อีพรฟ้าเนี่ย หลังจากมันเปลี่ยนชื่อมันเคยแอดมาหาหยาดบอกว่าจะทำบุญให้หลวงพ่อเปลี่ยนชื่อจากปีใหม่กลัวคนจำได้ไง ก็เลยจำมันได้ แล้วมันก็ตอแหลบอกว่าจะสั่งของพ่ออนามัยไงให้อนามัยติดต่อมาว่าคุณปีใหม่หรือพรฟ้าเนี่ยจะซื้อผ้าถุงให้ปรากฏว่าสั่งเขาเสร็จไม่โอนเงินอนามัยก็เลยไม่ให้ของหยาดนะคะก็เลย บอกว่าจะสั่งของพ่ออนามัยไงให้อนามัยติดต่อมาว่าคุณปีใหม่หรือพรฟ้าเนี่ยจะซื้อผ้าถุงให้ปรากฏว่าสั่งเขาเสร็จไม่โอนเงินอนามัยก็เลยไม่ให้ของหยาดนะคะก็เลยรู้ว่าเป็นมันอินนี่ตอแหลค่ะ จัดมันหนักๆผสม
ตอนนั้นที่มาให้เราอ่ะเพราะว่าโกรธไอ้บูม แล้วมันเปลี่ยนชื่อเป็นเนี่ยพรฟ้าเนี่ยไปเข้าข้างกับอีหนูนาไอ้10G ไง แล้วตอนนี้ไปเอาหน้ากับไอ้บูมอีขี้หมูขี้คุยสัตว์นี่ก็อีปีใหม่จำได้ไหมที่มันเคยให้พระส้มให้อยากให้พระอ่ะ แล้วบอกว่าจะให้พระอีกอะไรก็เงียบไปเลยนะอีสัตว์เนี่ยตอนแรกมาก แรกนะทำเป็นไม่รู้ไม่ใช่ตุ่มถุยมันกดดันมันเครียดเลยนะเพราะว่า24เนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยอยากจะรอดูว่าของตาไพบูลย์อัยการจะสั่งฟ้องไหมเพราะว่ามัน ทนายมันใช้วิชามารไปเรื่อยไง เมื่อวานทนายมันนั่งหีเหี่ยวสมน้ำหน้ามันจ่อยเลยอะ เวรกรรมแต่มันได้เงินอะมันช่วยลูกความไม่ได้แต่มันได้เงินเยอะมันไอ้บูมันโง่ไงไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้ แล้วต้องกลับไปขายของกันเนี่ยเห็นมันบอกต้องกลับไปขายปลาหมึกแล้วเพราะว่าใครจะมาอุดหนุนของมันเยอะเมื่อวานชุดเด็กอ่ะก็มีอีนั่นอ่ะเข้าไปซื้อปลาส้มอีใหม่อ่ะที่เคยให้เงินเราที่เคยไอ้บูมด่าน่ะปลาส้มจัดมันได้นะอีดอกนี่มันชื่อมันเปลี่ยนชื่อเป็นเนี่ยฟ้าใหม่อะไรเนี่ย คุณมี อะไรนะพรฟ้ากรรมกรเนี่ยคืออีปีใหม่ที่มันเคยให้เงินเราจำได้ไหมมันกลับไปเอาหน้าเนี่ยอุดหนุน 5,000 บาทอีสัตว์เนี่ยเดี๋ยวส่งให้ดูเนี่ย